น้ำจิ้มสูตรเด็ด
หลังจากเหนื่อยมาก็เติมพลังกันหน่อย
ดูนะ โอ้ยไม่พอ
โอ้ โห
โมมาหม่ำมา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 วันนี้พามาหม่ำกันที่ร้านก้าวเจริญข้าวมันไก่นะจ๊ะทุกคน สาขาระยอง ขอบคุณมากนะคะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย ตรงนี้อยู่ถนนอะไรนะคะเขาเรียก
หน
มันแยกลงมา
มีวงวายแล้วแยกลงมาหลังสตาร์เนาะ
อ่าอ่าถนนหลังสตาร์ประมาณนี้นะคะน่าคนพื้นที่น่าจะรู้จักกว่าเรา
อ่า เออ
นี่ก็เป็นร้านเด็ดที่แบบชอบ
เขา เมน เมนูเด่นๆของเขาอะไร
ก็ข้าวมันไก่นั่นแหละ
ข้าวมันไก่
อันนี้เราสั่งไปข้าวมันไก่สามมี ซุปเปอร์ตีนไก่หนึ่งเออเราชิม
อ่า แต่จริงๆเมนูเขาเยอะมากนะเขามีพวกบะหมี่
ชิมดูเออนู่ตามสั่ง ใช่ใช่
บะหมี่เป็ดย่างไก่ย่างอ่ะ
มีทุกเมนูเลยแบบหมูอบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเนาะ
เออเออเออแล้วแบบแบบเหมือนกับจีนไหหลำอะนะ
อ่ามาแล้ว
อุ้ย โอ
โอ
มา
้ย
้มาแล้วค่ะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะทุกคนนะ
อ่า
ขอน้ำจิ้มเพิ่มอีกถ้วยนึงนะครับพริกด้วยได้ไหม
ไก่ตอน น้ำจิ้มไม่พออร่อย น้ำจิ้มอร่อยไง
นี่ พนักงานเยอะมาก <laughs> ขอบอกเลยที่หมวกแดงๆนี่พนักงานหมดเลย
ทุกคนจ๋ามาดูกันนะจ๊ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด
หลังจากเหนื่อยมาก็เติมพลังกันหน่อย
ดูนะ โอ้ยไม่พอ
โอ้ โหเพราะน้ำจิ้มอร่อยนี่เองนะ
อร่อย
น้ำจิ้มอร่อย แล้วต้องสั่งเพิ่มไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บไว้กินกับไอ้นู้นด้วยนะ
นี่ค่ะ
ของแม่ก็มาพอดีโอ้
เขามาเป็นชุดเป็นชุดนะคะเขาไม่ยอมมาทีเดียวก่อน <laughs> ต้องมาเป็นชุดนะคะ
มา
ขอบคุณค่ะ
อืมน้ำจิ้มอร่อย
นี่แม่สั่งเก๊กฮวยด้วยเด้อ อันนี้จริงน้ำของเขามีไม่เยอะนะคะก็มีแค่เก๊กฮวย แล้วก็เป๊ปซี่น้ำเปล่าแค่นั้นเองไม่ไม่ค่อยมีเยอะเขาเน้นให้กิน แบบ
สุขภาพ
สุขภาพเลย <laughs> เป็นสปอนเซอร์
เอา
ไม่กินผัก
นี่ของแม่
อ่า
อันนี้เดี๋ยวราดของแม่ให้เห็นเลยปึ๊บ
อืมน้ำจิ้มก็หวานหวานนิดนึงนะคะติดทางหวานนิดนึง
ของแม่ซี
อ่า
จะมีเครื่องพวกนาซีอิ๊วอะนะคล้ายๆซีอิ๊วน้ำโอน้ำโมเอาไหมพ่อหน่อย
ค่ะ ถ้าจะทานขิงกับพริกต้องขอเพิ่มนะเพราะที่นี่เขาไม่ใส่ขิงมาเนาะ
ทุกคน มาดู นี่แบบ
น้ำโมเอาน้ำจิ้มให้พ่อหน่อย
เนี่ย ขอดูไก่นะไก่เขาเป็นต
เน้นๆ
้นๆนะคะไม่ไม่แบะนะไม่อะไรนะเขาเรียกไม่ทุบไม่
อืม
อ่าเป็นอย่างนี้นะเขาเรียกไม่เรียกตอนตอนสิเออต้นต้น
นี่ เออไก่
ทุกคนจ๋า
อะไรล่ะ
ไก่ไม่ไม่ทุบไม่ทุบแล้วมันจะไม่แบนอ่ะนะ
นี่นี่เนี่ย นั่นน่ะมันไม่แบนแล้วหนังโอ้โหแวววับจับตา
ต้องไม่ทุบให้มันเสีย
ไม่พอเผ็ด
ว่า นี่นะคะต้องขอมาต่างหากนะคะ
นี่
พ่อนี่กินแบบว่าข้าวมันไก่แบบว่า ปากซิดซิส
นี่ นี่ของพ่อต้องประมาณ
จะพอเหรอ
เออเหลือแม่เติมด้วยสิ
หมดแล้วอ่ะ ใส่พริกแบบอื
เดี๋ยวรอดูซุปเปอร์ตีนไก่นะคะแซ่บเวอร์
อร่อยเหมือนกันมาอีกเมนูหนึ่งแล้วจ้า อะไรนะซุปเปอร์ตีนไก่ อืม น้ำซุป อืม อย่างนี้เลยอ่ะลอง
เดี๋ยวให้โมซดให้ดู
อุ๊ย
มาให้โมซดให้ดูเลยมา มาเปลี่ยนกล้องกันเห็นเห็นเลยอ่ะ
มาซุดเลยนะ ซุดอะไรอะซอสซอส
อืม อืม
ซอสไปเลยจ้ะ
อืม
<laughs>
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ แต่อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวกำค้างอะครับ
อืม กินคู่กับข้าวมันไก่อร่อยมาก
ตีนไก่นี้ราคาเจ็ดสิบบาท อืม ถ้าอร่อยแพงก็ยอม <laughs>
อร่อยจริงเปรี้ยวแบบ
เออ ถ้าอร่อยแพงก็ยอม
เปรี้ยวถึงใจ เดี๋ยวลองดู
ขออนุญาตไม่ใช้ช้อนกลางแล้วนะ
อือหือ
สุดยอด หายง่วงหายง่วง
หายเบลอร์เลยครับท่าน
ระหว่างที่เราทาน
สุดยอดสุดยอดจริง
กินแล้วต้องทำหน้าอย่างเงี้ย
ก็จะพามารีวิวบรรยากาศในร้านให้ดูกันนะคะ
อืม <laughs> โอเคขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ
ภายในร้านจะมีครัวนอกร้าน และมีครัวในร้านนะคะ มีสองครัว ก็สไตล์การตกแต่งร้านก็จะเป็นออกแนว จีนๆนิดนึงนะคะ พนักงานเยอะมากขอบอก บริการดีนะคะ รวดเร็วด้วย ข้าวมันไก่ไหหลำห้าสิบบาท เห็นไหมคะ อ่า นี่บรรยากาศภายนอกนะคะ คนจะเข้าตลอดเวลาเลยค่ะ ไปนั่งอยู่ประมาณ สามสิบ นาที คนเข้าตลอดเลย นี่พนักงานเต็มเลยเห็นไหมคะ เรียกใช้เรียกหยิบนู่นหยิบนี่ได้อย่างเร็วเลย อ่า นี่ในร้านนะคะ เป็นครัวในร้าน สไตล์จีนเห็นไหมคะ จะมีอักษรจีนด้วย ด้านในนี้ก็เน้นทำข้าวมันไก่นะคะ พนักงานปิดแมสใส่หมวกใส่ถุงมือ ดูสะอาดดีจังเลยค่ะ ก็ขออนุญาตถ่ายแล้วนะคะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
นี่เรามาดูกรรมวิธีการทำข้าวมันไก่ นี่เฉพาะครัวด้านในนี่พนักงานกี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <laughs> เยอะมาก พนักงานเยอะมากจริงๆ อืม เห็นไหมคะ ครัวก็สะอาดนะคะ
ร่องรอยแห่งวัฒนธรรม
คำสุดท้ายทุกคน
<laughs> โมมาหม่ำเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อร่อยมาก ชอบอันนี้สุดแล้ว
โมมาหม่ำกี่จาน
วันนี้สามคนสี่
มาม่าสองจาน
สามคนสี่
โมมาหม่ำกี่จานคะลูก
ไม่พอแล้วเนี่ย
โมมาหม่ำเบิ้ลอีกแล้วครับท่าน
ตัวนี้กินเยอะนะ ชอบอันนี้สุดอะ
อ้าว อืมน้ำซุปเนาะ
น้ำซุปอร่อย
อันนี้จริงอ่ะตีนไก่ไม่ค่อยกินหรอกอร่อยน้ำซุปใช่ไหมน้ำโมอ่ะ
เปรี้ยวเผ็ดแบบหืม
ไปเก็บตังค์เลยนะคะ
โอ โอเคอิ่มแล้วบ๊ายบายให้หน่อย
ทำแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เผ็ด ไปแล้วบ๊ายบาย